สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ส่งเสริมการเรียนรู้จากผลิตภัณฑ์ชุมชนกรมส่งเสริมการเรียนรู้ 2568 โดยสถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ค่ะ นายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กล่าวว่าการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้จากผลิตภัณฑ์ชุมชนกรมส่งเสริมการเรียนรู้ 2568 ได้จัดขึ้นเป็นปีที่ 4 โดยใช้พื้นที่ศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมกระทรวงศึกษาธิการเป็นพื้นที่จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้จากผลิตภัณฑ์ชุมชน ชม ชิม ช้อปของดีในชุมชนที่สถานศึกษาส่งเสริมและสนับสนุนจนเกิดการร่วมกลุ่มทำให้มีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพซึ่งเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่งที่ได้ส่งเสริมให้หน่วยงานในสถานศึกษาสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ครูบุคลากรทางการศึกษาเจ้าหน้าที่ในกระทรวงศึกษาธิการตลอดจนประชาชนทั่วไป ซึ่งกิจกรรมนี้ถือเป็นกิจกรรมที่ดีควรสนับสนุนและส่งเสริมให้มีตลอดโดยจะเป็นการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในสังกัดอีกด้วย ด้านว่าที่ร้อยเอกดร.อาสิทธิ์เชยกลิ่นผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ได้กล่าวว่าสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการตอบรับจากสถานศึกษาในการนำกลุ่มอาชีพมาจัดแสดงพร้อมสาธิตและจัดจำหน่ายจำนวน 117 แห่ง อาทิศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังกับกิจกรรมเวิร์กช็อปงานจิตรกรรมลายรดน้ำศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบึงกาฬกับผลิตภัณฑ์จากกกกระเป๋าสานหมอนอิงหมอนรองนั่งผ้าขาวม้าและศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับเขตคันนายาวจัดจำหน่ายวุ้นแฟนซีขนมชั้นและน้ำอัญชันมะนาวผู้ที่สนใจสามารถมา ชม ชิม ช้อปพร้อมเข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปฟรีได้ตั้งแต่วันที่ 6 มกราคมถึง 5 กันยายน 2568 ค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ เป็นกิจกรรมของปีงบประมาณ 2568 นะครับซึ่งเราจะเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 2568 นะครับซึ่งโครงการกิจกรรมนี้เป็นสิ่งที่ดีๆซึ่งเราอยากจะนำโชว์ของดีของเราที่สถานศึกษา ของสกลนะครับของกรมส่งเสริมการเรียนรู้เนี่ยไปส่งเสริมในพื้นที่เนี่ยมาโชว์นะครับแล้วก็มาแสดงศักยภาพให้พวกเราได้เห็นนะครับว่าเราเนี่ยมีของดีอยู่แต่สิ่งที่เราขาดด้วยการ PR คือการประชาสัมพันธ์ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 4 ครับซึ่งที่ผ่านมาเราก็มีการค้าขายออนไลน์ซึ่งวันนี้เราจะเห็นว่าไอ้ผลิตภัณฑ์ที่เรามาเนี่ยมันมีคุณภาพขนาดไหนนะครับว่า ที่เรายืนหยัดอยู่ได้ 3 ปีในเรื่องของการออนไลน์และปีนี้เป็นปีที่4เนี่ยก็ยังออนไลน์เหมือนเดิมแล้วก็ในส่วนนี้เรามาเปิดตัวเพื่อให้เห็นว่า ของดีที่เราจะให้คนในกระทรวงหรือว่าคนที่มาติดต่อราชการที่กระทรวงได้เห็นจะได้นำไปขยายผลต่อซึ่งการ จัดส่งเสริมอาชีพผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ย เราจะเห็นว่าปีนี้เราคอนเซ็ปต์ของเราคือ ชม ชิม ช้อปนะฮะเราจะมีหลากหลายนะมีหลากหลายกิจกรรมนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสาธิต การทำกิจกรรมต่างๆการทอเสื่อการ paint การสกรีนการอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับอย่างเช่นวิไลในวังเนี่ยก็เกี่ยวกับจิตรกรรมอะไรต่างๆช่างสิบหมู่เนี่ยเป็นต้นนะครับที่เราจะได้เห็นว่ามันมีประณีตความอ่อนช้อยขนาดไหนเนี่ย คอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยนะนอกจากเราจะ หนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องของการค้นหาอาชีพเพราะบางครั้งเนี่ยทุกคนไม่รู้หรอกว่า ตัวเองมีศักยภาพมีวัตถุดิบพื้นฐานมีชุมชนเรามีต้นทุนแบบไหนอย่างไรนะมีภูมิปัญญาแบบไหนเพราะฉะนั้นการที่เราค้นพบอาชีพนะคือสิ่งที่จำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งในการค้นพบอาชีพประเด็นที่2คือในเรื่องของการมีอาชีพเมื่อเราค้นพบอาชีพเราก็ต้องฝึกต้องสอน นะจนกระทั่งเกิดความเชี่ยวชาญจนกระทั่งมาเป็นสินค้าที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ท้ายที่สุดก็คือในเรื่องของการขยายผลนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอย่าหวงองค์ความรู้ยิ่งให้ยิ่งเพิ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยวิทยากรเราหรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่เราไปส่งอาชีพเนี่ยเมื่อเขามีศักยภาพแล้วเนี่ยแน่นอนเขาย่อมขยายสาขาไปหรือว่าขยายองค์ความรู้ไปตรงนี้นอกจากเขาจะได้เพิ่มภูมิประสบการณ์เขาแล้วเนี่ยชุมชนอื่นก็ได้มีอาชีพมีสิ่งที่สืบทอดแล้วก็เป็นอะไรที่ไปปรับ adapt หรือว่าที่เรียกบูรณาการกับสิ่งที่เขามีเนี่ย แล้วก็มาบูรณาการกับสิ่งที่เขายังไม่มีเนี่ยนะฮะซึ่งมันจะลงตัวพอดีเลยลงตัวพอดีเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่ากิจกรรมในครั้งนี้ ขมวดมาว่ายังไงก็แล้วแต่ครับ ตรงกับคอนเซ็ปต์กรมส่งเสริมการเรียนรู้ 100% นะครับ จะทำให้ทุกคนเนี่ยมี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นของตัวเอง นะครอบครัวจนกระทั่งถึงสังคมชุมชนประเทศชาติครับผม